สวัสดีครับพบกับผม OLP ครับ วันนี้ผมจะมารีวิวการ์ดนักเตะ Showtime อิตาลีนะครับ นั่นก็คือ Nicolo นะครับ Barella นะครับ Nicolo Barella นะครับ สูง 172 อายุ 27 ปีนะครับ ถนัดเท้าขวานะครับ แล้วก็ปัจจุบันเล่นให้กับสโมสรอินเตอร์มิลานนะครับ มาในสไตล์ Hole Player นะครับ Overall Rating ครับ 103 Attacking Awareness 85 Ball Control 95 Dribbling 90 นะครับ Time Possession 94 Low Pass 90 นะครับ Lofted Pass 89 Finishing ก็ไม่ค่อยสูงเท่าไหร่นะครับ 77 แล้วก็ลูกตั้งเตะ 77 ลูกโค้ง 79 นะครับ เกมรับก็ประมาณนี้นะ ส่วน speed นะครับ speed อยู่ 85 นะครับ speed ต้น 92 Kicking Power 85 Jumping 70 นะครับ Physical Contact 70 Balance 90 Stamina 94 นะครับ stat ข้างในถือว่าสวยมากเลยครับ แต่ว่าอาจจะมีความบางนิดนึงนะ แล้วก็สองเท้าได้ high นะครับ ส่วน boost ที่ติดตัวมาก็คือเป็น Balancer นะครับ แล้วก็เป็น boost Striker Instinct ที่ผมใส่ไปนะ ส่วน skill นะครับ skill ยิงก็มาให้ครบเลยนะครับ มีทั้ง Long Range Curler Long Range Shooting นะครับ First Time Shot One Touch Pass skill ส่งก็มีครบนะครับ Through Passing Pinpoint Crossing Phenomenal Pass ซึ่งเป็น skill หลักเลยนะครับ แล้วก็มี skill เกมรับด้วย ส่วน skill ที่ควรใส่เพิ่มนะครับ ก็มี Sole Control มี Double Touch นะครับ แล้วก็มี Fighting Spirit นะ เดี๋ยวเรามาดูการอัพไส้ในของนักเตะตัวนี้เลยดีกว่านะครับ ว่าเราจะอัพแบบไหนนะ ส่วนตัวผมอัพนะครับ ผมจะกด auto นะครับ ก็คือ 4 8 12 8 7 นะครับ แล้วก็ใช้ boost เป็น boost Striker Instinct นะครับ ก็จะสามารถ boost 103 ขึ้นได้ทุกตัวเลยนะครับ ใช้โค้ด2 boost ทุกตัวขึ้นได้หมดเลยครับ ก็จะมีการอัพอีกอย่างหนึ่งก็คือ ลด dribbling ไปเหลือ 11 นะครับ แล้วก็ใส่ pass ไป 9 นะครับ แล้วก็ใส่ boost เป็นเทคนิคนะ เราก็จะสามารถขึ้น 103 ได้เหมือนกันนะครับ แต่ว่าจะต้องเป็นโค้ชฮันซี่ฟลิกนะครับ โรนัลคูมัน ซิเมโอเน่ อินซากินะครับ แล้วก็อาโมริมนะ ถึงจะขึ้น 103 นะครับ เดี๋ยวเราไปชมกันในเกมดีกว่านะครับ ว่าการ์ด Showtime ของ Nicolo Barella จะโหดสักแค่ไหนนะครับ ไปรับชมกันเลยครับผม มาครับ เราก็เจอห้องเป็นที่เรียบร้อยนะครับ วันนี้ผมมาในโมเดลทีมของทีมชาติอิตาลีนะครับ ตอนนี้ก็เป็นสีเสื้อใหม่ล่าสุดของทีมชาติอิตาลีเลยนะครับผมในเกมนะ มาดูฟอร์มดีกว่า โอ้ ค่อนข้างฟิตเลยครับทีมเรา ทีมฝั่งตรงข้ามก็โอ้มีค่อนข้างที่จะมีตัวเก่าๆเยอะอยู่นะครับ ตัวฟีเจอร์นะ แล้วอ๋อตัวใหม่ๆก็มีนะครับ มีเอนดริกนะ นี่ครับก็มีบัปเป้ มีโรนัลโดนะครับ เดี๋ยวเราไปดูฟอร์มของ Nicolo Barella ด้วยกันนะครับ ว่าจะ ตึงจะโหดสักแค่ไหนนะ มาดูกันว่าวันนี้จะโชว์ฟอร์มได้ดีสักแค่ไหนนะครับ
Hello, everybody, and welcome to today's match.
มาอยู่กันในเกมแล้วนะครับผม ฝั่งเราได้เริ่มเคลียร์ก่อนนะครับ มาเอลแบร์เปิดให้บิยานะครับ แทงให้บิยาต่อ จังหวะนี้เขาคืนหลังนะครับ ตัวเปิดออกมา เปิดออกข้างไปนะครับผม ตัวนี้นะ ตัว Nicolo Barella นะครับ มี skill อย่าง Phenomenal Pass ด้วยนะ ก็คือ Phenomenal Pass เนี่ย มันจะสามารถ ส่งบอลได้ในขณะที่ยังจัดระเบียบร่างกายไม่ดีนะครับ เดี๋ยวในคลิปก็จะมีตัวอย่างให้ชมนะครับ มีช็อตให้ชมไง แต่วันนี้มาเราเปิดติดมูเซล่านะครับ เขาเปิดยาวขึ้นหน้ามาติดปูโย แทนต่อให้โรดี้ โรดี้จะแทงให้บาเรล่าไม่ผ่านนะครับ เขาขึ้นเกมมาทางขวานะครับ ราฟินยาให้มูเซล่าไม่ผ่านนะ เราก็ส่งให้บาเรล่าไม่ผ่านมาติดโรดี้นะครับ เอาดึงขึ้นกลางมา มูเซล่ามาให้เดบรอย เดบรอยแทงให้มูเซล่า ต่อให้โรนัลโดทัดด้วยซ้าย อื้อหือ เกือบไปนะครับผม บาเรล่าเก็บบอลได้ ยกให้โรดี้ โรดี้ให้บิยา บิยาเห็นช่อง จังหวะที่แทงมาให้เอลแบร์ เอลแบร์กระชาก กระชาก แล้วก็ซับด้วยขวาเรียบร้อยครับผม ขึ้นนำนาทีที่ 13 นะครับ โดย จิโอวานนี่ เอลแบร์นะครับ โอ้โห ซัดลูกนี้ไปอย่างสวยนะครับ โอ้เริ่มต้นมาจากบอลของ บาเรล่านะครับ ตั้งแต่ หน้าปากประตูเรานะครับ โยนมาให้โรดี้ ให้บิยา แทงมาให้เอลแบร์นะครับ เราขึ้นนำครับ 1-0 ครับเอาครับ เปิดเกมมา โรดี้ มูเซล่า เราก็พยายามขึ้นเกมแล้วนะครับ พอโดนนำไปแล้ว จังหวะนี้เปอร์ตีเราดักบอลได้ เดบรอย เสียบอลให้เดบรอยนะครับ แต่ว่าเดบรอยก็ส่งพลาดมาให้เปอร์ตีเรา พอเขาเก็บบอลได้ครับ ฮาฟินยา เข้ากลางให้โรดี้ มูเซล่าให้เดบรอย เดบรอยให้โรนัลโด แต่ว่าล้ำหน้าไปก่อนนะครับ ล้ำค่อนข้างที่จะชัดเจนนะ เป็นลูกตั้งเตะจากประตูนะครับ วิกเตอร์บายา เปิดมาให้จังหวะนี้ให้คอสตากุต้าแต่เหมือนเปิดให้ไม่ดีนะครับ แล้วล็อกไม่ค่อยดีเท่าไหร่จังหวะนี้จะแต่ว่าฟันไม่ขึ้นมาดักได้ครับให้วาเลล่าส่งมาให้บิยาจังหวะนี้จะพลิกบอลแต่โดนรูดิเกอร์ดักได้จังหวะนี้เขาส่งบอลพลาดนะบิยาแทงให้เอลแบร์จังหวะนี้ แต่ไม่ผ่านกองหลังเขานะครับเขาเปิดเกมมาที่ทางครับส่งบอลมาให้ทางซ้ายครับให้เอ็มบัปเป้ พยายามจะเล่นเกมริมเส้นซะส่วนใหญ่นะ จากริมเส้นแล้วก็ตัดเข้าไปกลางครับมาแล้วทุ่มไปให้ ไปแค่เบอร์เปิดยาวขึ้นมาให้บิยา จังหวะนี้แทงหลุดเดี่ยวนิโคโลบาเรล่ายิงมากระชากด้วยยิงด้วยขวาแต่ออกกรอบไปนะ โอ้โหออกนอกกรอบไปเลย แม่จังหวะเมื่อกี้นี้เสียดายนะครับ กระชากหลุดเดี่ยวมาแล้วช่องมีให้ยิงนะครับแต่ว่ายิงออกไปเองนะ เริ่มแต่จากฝากประตูนะครับ จีโบกูตัว เล่นสั้นให้ รูดิเกอร์ ออกทางขวาไปนะครับเขาส่งพลาดตอนจังหวะนี้ ยังได้อยู่นะฝั่งเขาเก็บบอลได้มูเซล่ามาริโคเบเรล่าเราล็อกรอครึ่งรอไม่ผ่านนะครับโรดี้ตัดได้ให้ลาฟินยา เข้ากลางมาให้เดบรอยนะครับเดบรอยให้มาทางซ้ายที่คีเลียนเอ็มบัปเป้ จังหวะนี้น่าจะส่งฟิเดลาดักได้นะครับแทนต่อเข้ากลางให้โรดี้โรดี้ให้นิโคลบาเรล่าชิงกับเดวิดบิยาแต่ไม่ผ่านนะครับ เราฝั่งเราเก็บบอลได้แล้วโดนตัดด้วยโดนตัดได้ด้วยราฟินยานะครับคริสเตียโนโรนัลโดแทงมาให้มูเซียล่าซัดด้วยขวาโอ้โห เขี่ยเสาออกไปนะครับลูกนี้ โอ้โหจังหวะขึ้นเกมของเขานี่ค่อนข้างอันตรายเลยนะครับจากริมเส้นตัดเข้ากลางมาแล้วก็ส่งให้ หน้าเป้ายิงนะ ตอนนี้เราเปิดยาวขึ้นมา ให้เบเรล่า บิยาเก็บบอลได้ให้เบเรล่าเบเรล่าแทงทะลุช่องให้บิยาไม่ผ่านรูดิเกอร์นะครับ ต่อบอลตรงกลางมาเส้นใหญ่นะโรดี้ให้เดบรอยเดบรอยเปิดยาวแต่ว่าติดโรดี้เรานะครับ บอลอยู่ที่รูดิเกอร์จังหวะนี้รูดิเกอร์จ่ายพลาดแต่ว่าฝั่งเขายังซ้อนทันนะ
Two added minutes has been indicated.
จังหวะนี้เปิดตี แทงมาให้บิยาจังหวะนี้โดนรูดิเกอร์เบียดไม่ผ่านรูดิเกอร์นะครับ ฝั่งเขาเก็บบอลได้นะครับอยู่ตรงกลางแล้วก็เรียบร้อยครับ หมดเวลาครึ่งแรกไปนะครับ ฝั่งเราครับยิงนำไป1-0นะครับเดี๋ยวเรามาดูในเกมในครึ่งหลังกันดีกว่านะครับ ถือว่าค่อนข้างที่จะโชว์ฟอร์มได้ยอดเยี่ยมนะครับ Nicolo Barella มีทั้งการ หาช่องในการจ่ายบอลนะครับมีการเก็บบอลแล้วก็มีการลงมาช่วยเกมรับด้วยนะครับสังเกตดูลงมาช่วยเกมรับนี่ค่อนข้างที่จะ บ่อยเลยนะ ติดที่ปูโยครับเบคเคนบาวเออร์ ส่งให้ปูโยให้โรดี้แต่ว่าฝั่งเขาดักได้นะราฟินญาแทงให้คริสเตียโนโรนัลโดเบิ้ลมาที่ราฟินญาจะมาทะลุช่องแต่ไม่ผ่านนะครับ เบคเคนบาวเออร์ดักได้มาให้ที่โรดี้โรดี้ให้ที่โรเบล่าแต่โดนโรดี้ฝั่งเขาดักได้ครับราฟินญา เปิดจะมาให้โรนัลโดแต่ว่าไม่ผ่านนะครับสเปโยเก็บได้ เจอไปยาอามาให้ Nicolo Barella มีพื้นที่กระชากกระชากเปิดหลอดมนด้วยซ้ายโขกเข้าไปเรียบร้อยครับผมโอ้โห สุดสวยเลยนะครับลูกนี้ โอ้จังหวะที่กระชากขึ้นมาทางด้านซ้ายแล้วก็เปิดคอร์สให้จิโอวานนี่เอลแบร์นะครับโขกเข้าไปอย่างสวยนะครับลูกนี้ ถึงจะเท้าหลักจะเป็นเท้าขวาแต่ก็ใช้เท้าซ้ายได้อย่างยอดเยี่ยมเลยนะครับแล้ววันนี้เขาเปิดเกมมา จังหวะนี้แทงให้จามูเซล่าซัดด้วยขวาโอ้โหเรียบร้อยครับ แม่จังหวะนี้เราเล่นเกมรับพลาดเลยครับเพราะว่าเราไปปล่อยพื้นที่ให้ปล่อยพื้นที่เยอะนะทำให้เขามีพื้นที่ในการเจาะ ทะลุกองหลังของเรามาแล้วทำประตูได้นะครับเราก็เล่นกันต่อ บิย่าแทงมาเบิ้ลให้ Nicolo Barella จังหวะนี้จะดึงหลอกซ้าย turn มา จังหวะนี้แตะยาวไปหน่อยนะครับฝั่งเขาดักมันได้มูเซล่ามาให้ที่ราฟิน
The attendance for this match was 71,550.
ญา คืนกลับมาเปิดมาแต่ว่าเราดักได้ให้เนลเปอร์ตีบิย่า แทงให้ตรงกลางเปอร์ตีให้เมสซี่ เมสซี่ลองซัดด้วยซ้ายไม่มีอะไรครับลูกนี้เบาไปหน่อย มา เขาส่งบอลมาตรงกลางนะครับ มาให้ที่เดบรอยมูเซียล่าให้คริสเตียโนโรนัลโดเบิ้ล 1-2 กับเดบรอยจังหวะนี้จะได้ยิงแต่ว่าเราสกัดบอลได้นะครับ จังหวะนี้ Nicolo Barella จะในใบเหลืองอ่ะ ชนขนาดนี้จังหวะนี้เราเก็บบอลได้ครับ Nicolo Barella กระชากขึ้นมาริมเส้นกระชากขึ้นมาจะมาพลิกมาเปิดแต่บอลออกไปก่อนนะครับ จังหวะนี้ผมก็ปล่อยอนาล็อกช้าไปหน่อยนะครับ เล่นสั้นมาที่กองหลังนะครับ ให้มาทางด้าน ซ้ายนะครับ เดบรอยจ่ายคืน ตัวจังหวะนี้ครับฝั่งเขาเปิดติดคืนกลางให้เดบรอยได้อยู่นะครับเอ็มบัปเป้ให้ เดบรอยมูเซล่าจังหวะนี้เปิดมาให้ที่โรนัลโดโรนัลโดมาคืนที่ราฟินญาราฟินญาเปิดหลอดม่วงมา เกือบไปนะฮะจังหวะนี้กองหลังเคลียร์ไม่ขาดแต่วิกเตอร์วายา ยังจับไปได้แล้วเปิดยาวมาให้นะเปิดตีเก็บบอลได้โรดี้ จังหวะนี้เสียบอลง่ายๆนะครับแหม อะไรได้อยู่นะครับคอสตาคูต้าเปิดมาให้ที่เดวิดบิยาเดวิดบิยามาให้ Nicolo Barella จังหวะนี้โดนลูดิเกอร์สกรีนอยู่นะครับ ฝั่งเขาได้เก็บบอลได้ครับคริสเตียโนโรนัลโดนะครับ ไม่มีอะไรโรดี้คืนมา เบียให้ Nicolo Barella ไม่มีอะไร คริสเตียโนโรนัลโดเดบรอย จังหวะนี้เปิดตีแล้วดักบอลได้ให้บิยาบิยาคืนมาให้ Nicolo Barella จังหวะนี้ ลองซัดไม่ผ่านโรดี้นะฮะ ราฟินญาให้มูเซียล่า เปิดติดเปิดตีนะครับโรดี้
Added minutes has been indicated.
ให้เบเรล่าจังหวะนี้หักข้อมาให้ดาวิดบิยาซัดด้วยขวานิ่มๆโอ้โห สุดยอดไปเลยนะครับลูกนี้ เนี่ยนะครับ ด้วยความที่มีสกิล Phenomenal Pass นะครับ มันก็เลยทำให้สามารถส่งได้ในท่าที่เราไม่คิดว่ามันจะส่งได้นะครับ เป็นในขณะที่ยังจัดระเบียบร่างกายไม่ดีนะครับ ฝั่งเขาได้ขึ้นเกมมาก็ไม่น่าทันนะครับ ก็เรียบร้อยนะครับ สกอร์รวม 3-1 นะครับ ถือว่าโชว์ฟอร์มออกมาได้ยอดเยี่ยมนะครับ Nicolo Barella นะครับ ทั้งจ่ายแอสซิสต์แล้วก็มีจังหวะมีโอกาสได้เข้าไปยิงประตูเองด้วยครับ ตัวนี้ถือว่าค่อนข้างที่จะครบเครื่องเลยนะครับ ทั้งการยิงนะครับ การเลี้ยงบอลนะครับ การหาช่องต่างๆนะครับ
Chana B.
โอ้โดยเฉพาะเรื่องการส่งเนี่ย ถือว่าส่งได้สุดยอดมากเลยนะครับ ส่งทีนี่คือแบบเหมือนเขาเรียกไง เป็น key pass เลยนะฮะ ทำให้ทีมเราได้ประตูเลยนะ เป็นไงกันบ้างครับ ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ต่อไปจะเป็นการรีวิวตัวอะไรก็ฝากทุกคนติดตามด้วยนะครับ แล้วก็ใครที่ยังไม่กด sub นะครับ รบกวนฝากกด sub ให้ด้วยนะครับ เพราะว่าคนที่ดูส่วนใหญ่ยังไม่ได้กด sub ให้ผมเลยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเร็วๆนี้นะครับ จะมีกิจกรรมนะครับ แจกรหัสนะครับ ถ้ายอด sub ถึง 1,000 sub นะครับ เราจะมีการแจกรหัสเลยนะ ผมบอกเลยว่ารหัสนี้แบบตึงแน่นอนนะครับ แล้วก็มาร่วมกิจกรรมกันนะครับผมสำหรับวันนี้ สวัสดีครับผม